ทุกปีที่ผ่านมา หรือว่า เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเป็นประเพณีที่ทำให้คนต่างชาติหลั่งไหล นำเงินเข้ามาอุดหนุนประเทศไทยในการท่องเที่ยว เนี่ยเป็นต้นว่าจาก ประเทศไหนก็ตามทุกมุมโลกเขาเห็นเมืองไทยแล้วก็ชื่นชอบก็บอกสยามเมืองยิ้ม และในขณะเดียวกันประเทศไทยก็มีวัดวารามสวยๆ เรียกว่าเรามาประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาก็มีไกด์นำไปชมวัดพระแก้วมั่งวัดทาง อยุธยามั่ง สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเราเนี่ยเขาบอกว่ามีมากมายเหมือนกันฉะนั้นนำเงินเข้าประเทศเป็นจำนวนไม่น้อยแต่เมื่อประเทศเกิดวิกฤต ทำให้แบ่งพรรคแบ่งพวกเรียกร้องกันในทางการบ้านการเมืองคนแตกแยกความคิดเจอกันไม่คุยกัน คุยกันก็คุยกันด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียว ซึ่งอาตมาภาพในฐานะเป็น คนกลางที่อยู่ที่วัดเรียกว่าพระเนี่ยอยู่ที่วัดเหมือนกับเป็นคนกลางเดี๋ยวคนหนึ่งมาเดี๋ยวคนหนึ่งมาต่างสีต่างสันแต่เราก็ให้ธรรมะเขาให้ธรรมะเขาบอกว่า คนเราหนา อยู่ที่ไหนต้องรักที่นั่น รักชาติบ้านเมือง รักแผ่นดิน เราอย่าไปเห็นแก่พรรคแก่พวกจนลืม แผ่นดินลืมชาติมันจะทำให้สิ้นชาติได้ พระพุทธเจ้าสอนธรรมะก็คือระดับหนึ่งให้คนเราสามัคคีกัน การสามัคคีกันนั้นนำมาซึ่งสุขระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราแตกความสามัคคีกันนั้น เราจะเห็นได้ว่าประเทศเราก็เคยเสียกรุงมาแล้วกรุงศรีอยุธยา เรียกว่าแตกสามัคคีกันพม่าก็ยึด แต่ในครั้งนี้เราแตกแยกทางความคิดที่รุนแรง และก็ไม่สามารถที่จะจบลงได้เพราะในขณะนี้แม้จะสูญสิ้นชีวิตกันไปหลายชีวิตแล้วเราติดตามข่าวนะถึงบัดนี้ก็บอกว่าตายไปแล้ว24คน เนี่ยเพิ่งตายไปอีกคนรวมเป็น24คน แล้วกำลังเป็นที่ วิพากษ์วิจารณ์กล่าวฝัน กันว่า คนไทยเราน่าจะพูดกันรู้เรื่อง เหตุที่พูดกันรู้เรื่องนั้นเพราะว่าต้องมีธรรมะจึงพูดกันรู้เรื่องแต่นี่ว่าถ้าเราขาดธรรมะเนี่ยเราก็พูดกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าต่างคนต่างตั้งธงกันไปแล้วว่าจะไม่ยอมกันเมื่อไม่ยอมกันแล้วเราไปเจรจาเพื่ออะไร การเจรจากันนั้นเขาบอกว่าคุณจะได้ทั้งร้อยก็คงไม่ได้ต้องลดทอนลงบ้างเพื่อความสันติสุขของชาติบ้านเมือง เขาจึงพูดยาวไปว่าถ้าลูกรบกันพ่อแม่จะมีความสุขได้อย่างไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพ่อของแผ่นดิน เมื่อลูกรบกันเนี่ยท่านเข้าข้างไหนไม่ได้ เมื่อเข้าข้างไหนไม่ได้เนี่ยท่านก็กลุ้มใจ พอลูกบางพวกคิดว่าพ่อไม่รักก็ ในฐานะ ที่เป็นลูกขาดความกตัญญูก็ลบหลู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลยในโลกของความเป็นจริง เมื่อเรามีปัญหากันอย่างนี้ในขณะนี้เขาบอกว่า เศรษฐกิจเสียหาย การค้าการขายขาดทุนไปแล้ว 7-8 หมื่นล้าน และทำท่าว่ายังไม่จบสิ้น เนี่ยเราเห็นไหมว่าเหตุเกิด ขึ้นมาหยกๆแทนที่ว่าจะเกิดจิตสำนึกร่วมกัน มาเจรจาพาทีตามวิสัยของคนปฏิบัติธรรมหรือว่าคนที่อยู่ในศาสนา ก็ต้องมาเจรจากันเนี่ยกลับไม่ทำ ฉะนั้นคนเจรจากันเนี่ยคนก็มาคุยกันว่า ถ้าเจรจากันขาดธรรมะมันก็จบลงไม่ได้ เหมือนกับอย่างที่ก็บอกว่าถ้ามีธรรมะเราอยู่ในศาสนาไหน การเจรจากันต้องล้างใจล้างใจเหมือนกับโยมมาทำบุญเนี่ยโยมเห็นไหมว่าก่อนทำบุญทุกครั้ง โยมก็ต้องรับศีลรับศีลก็คือล้างใจให้สะอาดพอล้างใจสะอาดแล้วบุญที่เราทำเนี่ยก็ได้บุญมากเพราะว่าคนมีศีลเนี่ยพูดจริงทำจริงไม่ไปทำร้ายคนอื่น เมื่อพูดจริงทำจริงให้อภัยอโหสิในบางสิ่งบางอย่าง ทานที่เราทำไปนั้นก็บริสุทธิ์เนี่ยเขาจึงบอกว่า คนรับบริสุทธิ์คนให้บริสุทธิ์ทานบริสุทธิ์ก็มีอานิสงส์มากมีบุญมาก แต่คนที่ไปเจรจาความกันเนี่ย มันไม่มีธรรมะแล้วมันก็จบลงไม่ได้หนึ่งครั้งสองครั้งกี่ครั้งก็จบไม่ได้ เนี่ยแต่ว่าเราต้องมาศึกษาให้เข้าใจว่าเหตุที่เราทะเลาะกันมันเป็นเพราะอะไร เนี่ยการศึกษาเรื่องบ้านเมืองนั้นหรือว่าการเมืองนั้นโยมต้องพูดทั้งระบบ ถ้าเอามาพูดเฉพาะกิจเนี่ยคือจบไม่ได้ เราต้องพูดทั้งระบบว่าความเป็นมาอย่างไรที่มันต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อเรารู้ความเป็นมาเป็นยังไงแล้วเนี่ยการมอมเมา ให้ข้อมูลที่ผิดพลาด พูดจาโกหกเหลวไหล เนี่ยใส่ร้ายป้ายสีพวกใครก็ปิดใจไม่รับความคิดเห็นจากคนอื่น จากสื่ออื่นรับแต่ของตัว มันก็ไม่มีทางจบลงกันได้ เนี่ยเมื่อจบลงกันไม่ได้เนี่ยเราก็ช่วยกันทำร้ายประเทศชาติ เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาคุยกันว่าเดี๋ยวเหลืองมาเดี๋ยวแดงมาแล้วก็คนอีกส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยทำไมเฉยอยู่ ไม่มาออกความคิดเห็นในฐานะเราเป็นเจ้าของประเทศด้วย เพราะเราอยากให้ใครคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มาแสดงความรักชาติจนชาติพินาศย่อยยับก็คือเขาบอกว่าชาติเนี่ยรักได้ แต่รักกันคนละนิดรักนานๆ ชาติก็อยู่รอดปลอดภัย แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งรักชาติมากจะเอาเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยเอาเป็นของกูและชาติก็จะล่มสลายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวนี้เหตุผลที่ต่างคนต่างคุยกัน เนี่ยก็ไม่มีทางที่จะลงรอยกันได้เนี่ยแบ่งคนเป็นหลายหลายพวกหลายกลุ่ม อาจจะเขาแบ่งกันเองว่าหนึ่งเป็นไพร่สองเป็นอำมาตย์แท้ที่จริงแล้วประเทศนี้ไม่มีไพร่ไม่มีอำมาตย์ก็เหมือนกับคนที่เข้ามาบวชน่ะคุณจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถ้าคุณบวชทีหลังคุณก็ต้องนั่งหลังไอ้ลูกชาวสวนชาวนาแล้วลูกชาวสวนชาวนาเนี่ยชาวไร่ชาวนาเนี่ยถ้าคุณบวชนานทำดี ศึกษาธรรมะแตกฉาน คุณก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตในทางพระเหมือนกันไอ้เรื่องนี้เป็นบุญเป็นวาสนาเราจะไป อิจฉาเขาไม่ได้ คนมีบุญมีวาสนาอยู่ตรงไหนก็ต้องโผล่โยมเห็นดอกบัวไหมดอกบัวเกิดจากตม แต่ก็ไปติดแจกันบูชาพระเป็นดอกไม้ที่บริสุทธิ์เกิดจากโคลนตม คนเราก็เหมือนกัน ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียมีกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร บ่าวไพร่ก็มีเยอะแยะไปจันทงจันทานแต่ประเทศไทยเราก็มี คนพวกเดียวกันทั้งหมด เนี่ยไม่มีใครเป็นไพร่ไม่มีใครเป็นอำมาตย์แต่เหตุที่เราเรียกไพร่เรียกอำมาตย์นั้นก็เพื่อที่จะหาพวก ว่าในทุกประเทศของโลกเนี่ยจะมีคนจนมากกว่าคนรวย พอมีคนจนมากกว่าคนรวยนั้นเราก็จะเอาคนจนมาเป็นเครื่องต่อรองจะริดรอนสิทธิคนร่ำรวยไม่ได้ เพราะทางพระก็บอกว่าคนร่ำรวยได้ก็เกิดขึ้นจากบุญวาสนาบุญวาสนายังไงเขาตรัสไว้ชัดในทางพุทธศาสนาว่าคนใดทำบุญให้ทานไว้ เกิดภพหนึ่งชาติใดก็จะเป็นคนที่ไม่อดไม่อยาก คนใดรักษาศีล เกิดชาติใดก็จะเป็นคนที่รูปลักษณ์สวยสง่าเพราะศีลเป็นที่ปรุงที่แต่งให้เราดูดีมีสง่าหอมฟุ้งไปที่ไหนใครใครก็ต้อนรับ คนใดนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม เรียนอะไรก็จบหมดเรียกว่าปัญญาล้ำเลิศเนี่ยมันมีอานิสงส์ต่อเนื่องกันมา อย่างนี้ถ้ามันไม่มีบุญมีบาปมีเวรมีกรรมเนี่ยคนเราต้องเกิดมาเหมือนกันหมด ถ้าเกิดมาเหมือนกันหมดนั้นโยมก็ต้องรอ ศาสนาพระศรีอริยเมตไตร เมื่อเขาบอกว่า ถึง 5,000 ปีแล้วไฟบาลัยกันจะล้างโลกจะมีคนพันใหม่ขึ้นมาเรียกว่าพันบริสุทธิ์ ก็คือ ไม่มีกิเลส บุญเต็มเปี่ยมเกิดมาเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเหมือนบ้านจัดสรร เนี่ยคนออกจากบ้านไม่รู้ว่าใครเป็นผัว